ເຈົ້າ ສະบายดี สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ปอน Channel เนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อคลิปต่อไปเนาะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้อ่าก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มช่องใหม่เนาะ โดยที่เรานี่จะใช้อีเมลเก่าของเราที่เรามีอยู่ เราสามารถที่จะเพิ่มหลายกว่า สี่ร้อย ช่องในอีเมลเดียวนะ ฉะนั้นอ่าน้องๆหรือนักเรียนทุกๆคนที่มักถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะอาจารย์อ่าน้องอยากจะสร้างช่องใหม่นะ อยากจะสร้างอีเมลใหม่ ก็คือจะมาแนะนำในคลิปนี้ว่าเราบ่จำเป็นต้องไปสร้างอีเมลใหม่เนาะ เราสามารถที่จะเอาอีเมลเก่าหั้นเพิ่มช่องใหม่ขึ้นมาได้หลายๆช่องเลยล่ะเนาะ จะเป็นลักษณะนี้ ก็คือการที่เราเพิ่มช่องนี่มันจะมีสองรูปแบบเด้อน้องๆเด้อ คือเวลาที่เราสร้างอ่าอีเมลใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนาะ เราสร้างซองทำอิฐหั้น ตัวนั้นมันจะเป็นซองหลักเนาะ เมื่อเป็นซองหลักหมายความว่าซองตัวนั้นนี่เราบ่สามารถที่จะย้ายไปหาบัญชีอื่นได้เนาะ ให้เข้าใจแบบนี้ และบ่สามารถที่จะเพิ่มผู้จัดการในซองนั้นนั้นๆได้ จะเป็นลักษณะนี้ หมายความว่าสมมุติว่าในกรณีที่เราเฮ็ดเป็นทีมนะ เฮ็ดเป็นทีมปุ๊บนี่สมมุติเอาแผนกอ่า editor แผนกโพสต์หรือแผนกอิหยังต่างๆนะ มันจะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่ามันได้แต่ในกรณีที่เราเนี่ยจะต้องไป convert ให้มันเป็นบัญชีแบรนด์ซะก่อนเนาะ อันนี้คือความรู้คร่าวๆ เอาเราจะมาเริ่มเนาะ เว้าหลาย ก่อนอื่นเนาะ ให้น้องๆนี่เข้าไปในแอปตัวนี้ แอป Chrome ในมือถือ หลังจากที่เข้ามาในแอปตัวนี้แล้วนะ โดยทั่วไปที่เราพิมพ์ อ่า เราพิมพ์ เราก็จะพิมพ์ประมาณว่า เอ้า สมมุติว่าเนาะ เราก็จะพิมพ์คำว่า Youtube จังซี่เนาะ เดี๋ยว นี่เนาะ เราก็พิมพ์ Youtube ไปแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็คลิกแบบนี้ คือเวลาที่เราไปคลิกปุ๊บเนาะ ก็คือทาง Youtube นี่มันจะกระเด้งเข้าไปแอป Youtube อันนี้คือปัญหาที่น้องๆจะเจอเนาะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะคลิกนี่ให้น้องๆนี่มาบนนี้ซะก่อนเนาะ บนปุ่มตัวนี้ หลังจากนั้นให้เลือก Desktop Site ตัวนี้เนาะ หรือแต่ละคนอาจจะมันจะเขียนต่างกันเนาะ เลือกปุ๊บบาทหนึ่งซะก่อน แล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ เราต้องพยายามเนาะ ซูมเขาจะเป็นลักษณะนี้เนาะ <laughs> อาจจะยากนิดนึงในมือถือ คลิกเข้าไปปุ๊บ แบบนี้ ถ้ามันกระเด้งอีกนะคือโทรศัพท์อาจารย์ในส่วนหลายมันจะกระเด้งมาตลอด คือ มันจะกระเด้งแบบนี้ เราจะมีวิธีโดยการที่เราคลิกค้างไว้เนาะคลิกค้างปุ๊บ แบบนี้อันนี้สำหรับมือถือของข้าพเจ้าเนาะหลังจากนั้น กด นิ้วแท็บ แบบนี้ แล้วมันจะมี แท็บตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมา เรามาเลือกบอลถ้าเห็นตัวนี้ แสดงว่าได้ เลือกปุ๊บ คือการที่เราจะไปจัดการหรือตั้งค่าอย่างต่างๆอยู่ในมือถือนี่เราจะต้องเข้าแบบนี้เสมอ ในแอป Youtube และแอป Studio มันบ่สามารถที่จะไปเพิ่มหรือลบอะไรต่างๆได้มันเป็น สำหรับใน Youtube เนาะแอป Youtube ก็คือมีมีหน้าที่ไว้เนาะมีหน้าที่อัพคลิปอย่างเดียว เนาะสำหรับ YouTube Studio ก็คือจะมีการเปิดรายได้มีการตกแต่งแก้ไขหน้าปกอย่างก็ว่ากันไปเนาะแต่สมมุติเราอยากจะเพิ่มผู้จัดการอยากอะไรต่างๆที่รายละเอียดมันต้องแบบนี้อันนี้สำหรับคนที่มี อ่าบ่มีคอมพิวเตอร์เนาะเฮ็ดในมือถือต้องเข้าแบบนี้เนาะโอเคหลังจากนั้นเราจะเพิ่มซองใหม่ เราจะเพิ่มซองใหม่โดยการที่ ถ้ามันอยู่ในหน้านี้เด้อทุกคนเด้อเนาะสมมติมันมันอยู่ในหน้าแบบนี้ อ่าแต่สมมติว่าเราเข้าไปในสตูดิโอ เนาะ โอเคเป็นยัง สมมติเราอยู่ในหน้านี้ปุ๊บหลังจากนั้นเลือกไปบอล บ่ว่าเห็นหรือบ่เห็นเนาะ บอล ตั้งค่าเนาะอยู่นี่ตั้งค่าอยู่นี่ปุ๊บ แบบนี้ เมื่อเข้ามาหน้านี้ เมื่อเข้ามาหน้านี้ปุ๊บอันนี้จะเป็นซองของเขา แล้วมันจะมีอันนี้จะเป็นเห็นบ่ เพิ่มหรือจัดการอันนี้หมายความว่าการ เพิ่มคนมาจัดการหรือการย้ายช่องเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปอาจารย์จะมาแนะนำเนาะแต่ตอนนี้เราจะมาเพิ่มช่องใหม่ขึ้นมาโดยการที่เราไป วันนี้เนาะเห็นบ่ เพิ่ม อยู่นี่ น่าจะเห็นเนาะ คลิกเข้าไปปุ๊บ บาทหนึ่งนี่ บ่ เห็นบ่ เราสามารถจะเพิ่มหรือว่าสร้างช่องใหม่ขึ้นมาปุ๊บ สร้างเลยเนาะคือการที่เราสร้างใหม่ขึ้นมานี่ก็คือเราเริ่มจากศูนย์เนาะ ก็คือเราเริ่มจากศูนย์ใหม่บ่ว่าจะเป็นการ verify ช่องหรือต่างๆยืนยันช่องเอ่อตกแต่งแก้ไขแม่นใหม่หมด อ่าถึงแม้ว่าในอีเมลนั้นจะมีช่องที่ผ่านอยู่แล้ว อ่าสมมติว่าเนาะ อ่า อ่าสมมติว่าเขียนจังซี่ซะเนาะหลังจากนั้นเราก็สร้าง ปุ๊บ เห็นบ่มันจะกระเด้งมาที่ Youtube มันมักจะเป็นแบบนี้เฮาก็เลือกเบราว์เซอร์เก่าที่เฮาเข้ามาเมื่อกี้นี้ เข้าไปเรื่อยๆโอเคตอนนี้มาแล้วเนาะเห็นบ่มาแล้วช่อง Youtube ของเฮาคือตอนนี้เฮามีช่อง Youtube อีกช่องหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในอีเมลเดียวกันโดยที่เฮาบ่จำเป็นต้องไปสร้างอีเมลใหม่ส่วนว่าตัวนี้แม่นชีวิตของเฮาแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นการเล่นเกมอ่าอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นอ่าช่องให้ความรู้เฮาก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันได้หรือสมมุติว่าเฮาจะเฮ็ดช่องเดียวในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆอ่าสมมุติว่าบ่ว่าจะเป็นชีวิตหรืออิหยังต่างๆได้บ่มันก็ได้คือกันแต่ถ้าให้มันดีเราต้องแยกเพื่อให้คนที่เขาเบิ่งช่องเฮานั้นเขาจะรู้ว่าเอ๊ะอันนี้อ่าเรื่องนี้ข้อยสนใจปึ๊บข้อยกดติดตามเจ้ามันจะเป็นลักษณะนี้เราก็สามารถที่จะปรับแต่งหรือว่าจัดการทั่วๆไปได้ก่อนอื่นก็คือให้เข้าไป verify ช่องเนาะเราเข้าไป verify ช่องเราสามารถที่จะเข้าไปบนนี้เนาะนี่เราก็สามารถที่จะเบิ่งเพิ่มเติมหรือตลอดฮอดเราสามารถที่จะเข้าไปในสตูดิโอเนาะสตูดิโอบัดนี้ระวังเนาะมันมักกระเด้งมาแบบนี้ตลอดฉะนั้นคลิกค้างไว้เนาะสำหรับอาจารย์แล้วก็เปิดใหม่จะเป็นลักษณะนี้นี่นะอ่าเห็นบ่เราก็สามารถที่จะตกแต่งแก้ไขอย่างต่างๆก็ว่ากันไปเนาะสมมุติว่าเราจะจะสลับช่องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราก็สามารถได้สลับได้นี่เข้าไปบ่